การจัดการเรียนการสอนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ในรายวิชาเกษตรตัวนี้จะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวลงในกระถางนะคะ ให้นักเรียนรับผิดชอบดูแลของตนเองนะคะ คนละหนึ่งกระถางค่ะ เพื่อดูการเจริญเติบโตนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแปมกับนักเรียนม สอง นะคะสองทับหนึ่งมาเที่ยวชมสวนเกษตรของโรงเรียนอาจารย์ศึกษานะคะ ซึ่งสวนเกษตรเรานะคะ มีทั้งการปลูกผักค่ะ มาดูนักเรียนม สอง ในการทำเกษตรกันวันนี้นะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
นี่ครับ เสียหยา ถางยาก
เรามีบ่อกบด้วยนะคะพาไปดูบ่อกบเร็ว ไปดูบ่อกบเร็ว
นี่เลยค่ะ ส่องดีๆค่ะ นี่ก็จะมีกบกี่ตัวนะคะ
อ่ะอายเลย
เตยหอม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ส่วนในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ตัวนี้นะคะ นักเรียนนะคะจะได้ฝึกปฏิบัติในการประดิษฐ์ของจากสิ่งของเหลือใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือจากหลอดพลาสติกนะคะ ในการทำอาหารนะคะทำขนมตัวนี้นะคะ นักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติในการทำขนมไทยนะคะทำน้ำดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นการทำอาหารว่างนะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ เพื่อให้ มีความรู้นะคะที่ยั่งยืนต่อไปนะคะ เป็นการเรียนการสอนที่สนุกสนานค่ะ
เราจะเป็นขนมชั้นที่ทำเป็นลายอะไรคะ เป็นลายดอกไม้ อ่ามาดูซิ ว้าวใกล้แล้วฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะใกล้สำเร็จผลหรือยังอันนั้นจะเป็นลายหินอ่อน อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมานึ่งชั้นต่อไปนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าวรอรับอ่ารอรับชมแล้วก็รอชิมนะคะว่าขนมชั้นของมสองทับหนึ่งเนี่ยจะอร่อยหรือจะอร่อยอร่อยโอเคอร่อย กระทงใบเตยนะคะ วันนี้เราจะทำขนมนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นแผนกของการทำกระทงใบเตยนะคะ วันนี้เราทำขนมอะไร
ขนมตะโก้ครับ
ขนมตะโก้อะไรคะ ตะโก้อะไรเอ่ย
ตะโก้ใบเตย
ตะโก้ใบเตยอะไรอ่ะ ตะโก้จากอะไร ตะโก้อะไร
กระโต้สาคูใบเตย
เออตะโก้สาคู สาคูอะไร
ใบเตย
เออตะโก้สาคูใบเตยแม็กมาให้
ป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูครับจากกะลิ้นเขาท้ายผม
เอารอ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 วันนี้เราทำเป็นขนมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาถ้วยขนมนะคะ ไปใส่ขนมตะโก้
ผมไม่อยากรอผมอยากสวย
การหยอดขนมนะคะ จะเป็นหน้าขนมนะคะ เป็นหน้ากะทินะคะข้างในก็จะเป็นสาคูนะคะมะพร้าว ข้าวโพด
ว้าว
เอาว้าว
ปาติโด
เอามาดูแม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวสาวๆทั้งหลาย เออ
เนี่ยทุนสองร้อยล้านนะครับ
ใบตองคือหน้าตาเลยนะครับพี่น้องเอ้ย